อาชีพเสริมของผมคือการวาดรูปครับสีน้ำ
เสริมเหรอฮะนี่อันนี้เสริม
ผมหลงใหลในงานศิลปะมากเลยครับ
รายการเราท้าทายรถตู้ให้วาดภาพแบบสุดฝีมือครับซึ่งใช้เวลาวาดภาพนี้3 วัน ผลงานชิ้นนี้ สร้างสรรค์ภายใต้หัวข้อ บุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจ
โอ้ โอ้ย
ท่านผู้การครับเมื่อสักครู่เราเห็นว่าเพื่อนบ้านของ รถตู้เนี่ยเขารับประทานอาหารอย่างไรทำอาหารอย่างไรนะครับขั้นตอนต่อไปครับจะให้รถตู้ไปหาวัตถุดิบในการทำอาหารครับและตรงนี้มีเกมซ่อนอยู่ด้วยจะให้กรรมการร่วมสนุกครับ
ครับ
เชิญครับ โอ้โหนาสวยจังเลยครับ รถตู้ทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่เล็กเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
กี่ขวบเริ่มทำได้แล้วครับ
คือประมาณ12 ขวบครับ
นั่นปลาอะไรอะครับ
อันนี้เป็นปลาที่อยู่ที่บ้านผมอ่ะเขาจะเรียกว่าย่ำมะเตครับ
ไม่มีชื่อกลางนะ
ใช่
มันน่าจะเป็นคล้ายๆปลาช่อนไหมครับ
คล้ายๆครับก็มีบ้างครับที่เหมือนปลาช่อน
นี่จับปลาด้วยมือเปล่าเหรอครับ
ใช่ครับมือเปล่าคือจับมาแต่เด็กแล้วครับ
เอายังไม่ได้ครับเขาหนีครับโอ้ได้ ได้หนึ่งตัวครับ
ตัวต่อไปตัว
ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ โอ้นี่แหละครับท่านกรรมการครับเกมมาแล้วครับท่านกรรมการครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3ท่านคิดว่าหมายเลขใดที่จับไปแล้วจะได้ปลาครับตัวเลือกเลขอะไรครับ
3ครับ
ตัวเลือกเลข3พี่หอยครับ
พลาด พลาดฮะ
พี่คิดว่าน่าจะเป็นเลขอะไรครับ
หนึ่งสิครับ
พี่วิเคราะห์จากอะไรครับ
ผมวิเคราะห์จากการทำมือฮะ2 2 กับ 3มือคล้ายกันนะ อันที่หนึ่งจะมีการใช้นิ้วโป้งคล้องกันอยู่นี่คือเป็นวิธีการจับปลาของชาวกะเหรี่ยงครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อึ้งเดี๋ยวหน้าตาคุณดูอึ้งมาก
เดี๋
คุณดูอึ้งเลย คุณไม่รู้คุณไม่รู้
ยวจริงนี่แกพูดจริงเหรอ
จริงครับจริงครับเวลาจับใช่ครับต้องประสานมือถ้าเราจับไปเนี่ยมันจะหลุด
ตรงทั้งหมดเลย เดี๋ยวพี่ลบพี่รู้หรือพี่เดา
อยู่ในนี้
แต่เขาไม่ได้ถามว่าท่าจับปลาคือท่าอะไรเขาถามว่าละอันไหนจับได้
คุณดูง่ายๆว่า2กับ3อ่ะมันไม่ได้พลิกมืออย่างนี้มันจับอย่างเงี้ยหลุด
พี่
แต่ว่าผมทึ่งนะเพราะว่ารถตู้บอกว่าใช่โตตอบเลขอะไรนะครับ
3ครับ
พี่หอยตอบเลข
3
หนึ่ง
กำลังจะวิ่งเข้าหามือพอดีเลยครับ
ทีมงานครับพี่ซุปขอ3ก่อนเลยครับ
หลุด
เอ๊ะมันจะจับอย่างนี้หรือจะจับอย่างนี้มันก็
แม่
ส่วนตัวนะผมเดานะผมคิดว่าหนึ่งอ่ะ เขานิ่งปลานิ่งผมคิดว่าปลากำลังเตรียมตัวหนี สำหรับผม
นิ้วล็อกนิ้วล็อก
นิ้วล็อกนิ้วล็อกแล้วนะครับทีมงานครับเพื่อความตื่นเต้นพี่ซุปขอเปิด1กับ2พร้อมกันนะครับ2ได้ครับ
นิ้วล็อก
นิ้วหนึ่งนิ้วล็อกนิ้วล็อก นิ้วล็อกเป็นวิธีการจับปลาดั้งเดิมแบบชาวกะเหรี่ยงวิธีแบบนี้จะทำให้ปลาสามารถจับได้มั่นเหมาะจับปลาได้ง่าย
แหมพอได้โอกาสแล้วก็ยี่เลย
มัน
โต๊ะขยายความตรงนี้สักนิดนะครับ
โอ้ย
ผมว่าพี่หอยเขาอาจจะคิดถึงหลายๆอย่างในชีวิตก็ได้ครับว่า
คือ
คือบางทีเราตั้งใจมากเราจะแบบจะได้คุณจะได้คนไม่ใช่คน
อ่า จ้าจ้า
ได้ปลาตัวเนี้ย
จะมั่นเหมาะด้วยวิธีนี้
แต่พอจะจับเขาปุ๊บแล้วเขาวึดหายไป
ด้วยวิธีนี้
ให้
มันคือ
ผมอะไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณสองคนหรอก
ครับ
รู้สึกกับคนนู้น พูดเป็นตุเป็นตะเลย
แล้วใช่จริงๆไหมที่เขาตอบก็เป็นจริงๆพี่วิธีการพี่เนี่ยคาดเดาถูกแต่วิธีจับมันจับไม่ได้คือมันจับแบบนี้ไม่ใช่ว่าได้ทุกครั้ง
เว้ย
ใช
ไงพี่
่
เออ
ผมสรุปเลยนะ
เออ
โตตอบถูกพี่ตอบไม่ถูก
อืม
ทีมงานครับไปชมว่าเมนูนี้รถตู้ทำอาหารอะไรครับ นี่คือน้ำพริกเนาะ
โอ้โห
ใช่ครับ
คุณกินไม่ได้หรอกมันเผ็ด
โอ้ใช่
เสร็จผมแล้วล่ะ
โอ้นี่ปลานะโอ้ คลุกก่อนเหรอครับ
อ๋อปลาทอด พริกแกง
สักครู่นะครับ ถ้าพี่หอยตอบถูกผมให้พี่กิน
ปลาไม่ทอดแล้ว
ปลาอะไรครับ
น่าจะเป็นนึ่ง
ปลานึ่ง
ปลานึ่งขมิ้น
ปลานึ่งขมิ้นนะครับชมต่อครับ
พริกกะเหรี่ยง
ปลานึ่งขมิ้นพริกกะเหรี่ยงครับ เมนูนี้ถ้าเป็นภาษากลางจะเรียกว่า
อ่าห่อปลาห่อหมกปลาดอยครับ
ห่อหมกปลาดอยมันมีคำว่านึ่งขมิ้นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับพี่หอยครับยังไม่ได้นะพี่นะครับ
ยังไม่ได้นะ ไปเรื่อยๆ
อ๋อนี่คือเราเอาถ่านมา
ใช่ครับ
วางบนเขาเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ มีความย่างๆหน่อยเนาะ
ใช่
อบย่างๆอบเขาด้วยขี้เถ้าอะครับ
เอาไหมเปิดมามีปลาอยู่เอาไหม
ต้องมีสิพี่
คำถามนี้ไหม
เปิดมาต้องมีปลาสิพี่
มี ปลาไหมถามสิ
มีครับพี่
ไม่เอาอีก
ง่ายไปสิพี่ ย่าโพเบอร์
ใช่ครับ
ย่าโพเบอร์พูดเป็นภาษากลางว่า
ห่อหมกปลาดอยครับ
ห่อหมกปลาดอยครับ คนได้ชิมมีคนเดียวครับต่อครับทีมงานครับมาเลยครับ ปกติพี่โตเขาชิมเผ็ดมากไม่ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวอยากให้ลองชิมดูครับเพราะว่านี่คือเมนูพิเศษครับ
โอ้โหกลิ่น
กลิ่นหอมนะ
พี่หอยกลิ่นดีหอยมากมันหอมเลยครับ
จริงๆแล้วพี่ถ้าพี่เลือกเบอร์สองอ่ะพี่ก็จะได้กิน
ไม่ผมเชื่อมั่นในวิถีชาวกะเหรี่ยง
ทีมงานจริงๆเรามีเตรียมไว้ไหม เชิญเลยครับ
มันจะดีนะ
พี่ มีปลากี่ตัว จะมีกี่ตัว
5
5ตัว ไม่ใช่5ครับ
6
ไม่ใช่ครับ
7
ให้พี่ตอบก่อน
8
เหมือนผมไม่อยากกินอ่ะ
9ตัวเดียว
พี่ตอบว่ามีกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวถ้าเปิดออกมาเป็นตัวเดียว พี่ได้ชิมครับพี่เปิดเลยครับ ให้พี่แก้ตัวได้พี่เปลี่ยนไหม
2
ตอบแล้วนะ เปิดครับ
สองนะ
ตอบแล้วครับ
สายตาคุณผิดปกติที่สุด
พี่เปิด
คุณมองล่างอ่ะไม่เกี่ยว
ไม่รู้แหละผมไม่มองพี่ครับ
คุณมองล่าง
พี่เปิดเลยอ่ะ
3ดีกว่า
เอาเลยเปิดเลยกี่ตัวก็เปิดเลย
นี่
มีกี่ตัวพี่ลองเขี่ยดู
เคลียร์ดูนั่น
เขี่ยดูท่านผู้ชมครับมาดูหน่อยว่ามีกี่ตัว
นี่อุ้ยหอมมากเลย
ลองเขี่ยดูหอมมากครับ
หอมหอมฮะ1เห็นไหมคุณมีอาการ 2 3
หนึ่ง แล้วก็มี
ฮะ
ตรงนี้แหละ
ไม่มี
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่ไง1 2 3ไง3อันนี้มันกลับหัวปลากลับ
นี่หนึ่งตัวนะ อันนี้สองตัวนะ แล้วก็
อันนี้3ไง
นี่ไงตาเขาพี่ดูตาเขาสินี่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว
ตา
ทีมงานครับเก็บเลยครับ
ครับ
พี่ชิมคำหนึ่ง
มันเอาตรงนะ
ครับ
ในโลกไอเนี้ยมันคือ เรียกว่าเนื้อปลาเหรอ
ครับ
ที่
พี่มีโอกาสตอบต้องกี่ครั้งอ่ะ
แต่คุณมีอาการตอน3ไง
ผมไม่รู้เลยว่ามีกี่ตัวพี่
ฮะ นี่ยังมีก้างอะเล็กขนาดนี้
โอ้ระวังก้าง
มันยังมีก้างใส่พี่เหรอ อ๋อพี่โตห่วงพี่โตไม่ได้ห่วงเลย โอ้ย
พี่หอยมาคนละตัวคนละตัว
ไม่ได้
เป็นไงพี่
ผมกินตามกติกา
นะ
คือกินไม่ได้จริงๆครับเพราะมันเป็นกติกา
อร่อยมาก
ไม่คุ้น
<laughs> แต่ปลามันเหมือนกับมี คล้ายๆข้างเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมพี่ต้องควรกลืนได้หรือพี่ควรต้องไม่กลืนครับ
ครึ่งได้ครับ
อ๋อกลืนได้ครับ
ใช่ครับ
มันก็เป็นก้างขวางคอสิครับ
มาเพื่อสิ่งนี้เลย
ทีมงานครับทีมงานครับเดี๋ยวช่วยเก็บก่อนช่วยเก็บก่อน
อยากจะจับปลาด้วยกะเหรี่ยง
รสชาติชิมแล้วเป็นยังไงครับโตครับ
ครับ
รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยครับแต่มันด้วยความที่ผมกินแบบขมิ้นอะไรไม่ได้แบบจัดมากแต่มันจะแบบถึงเลยครับ
พี่โตเขา
มีความคล้ายๆลาบนิดนึง
กินอาหารแบบไม่ได้หลากหลายมาก
อ๋อโอเคครับ
ผมกินได้
แต่พี่หอยชิมไปนิดนึงแล้วเป็นยังไงครับพี่
มันดีมันมีความเป็นสมุนไพรแล้วก็อะไรหลายๆอย่างแล้วเนื้อปลา
ครับ
ถึงแม้จะมีเศษเสี้ยวกระบิของเนื้อปลา
ครับ
ที่ชิมเข้าไปผมว่าเนื้อปลาดีเข้าฮะ
ดีนะครับ คืออย่างนี้ครับที่เราวางเงื่อนไขว่ามีคนหนึ่งได้ชิมคนหนึ่งไม่ได้ชิมเนี่ยเพราะว่าจะต่อเนื่องกับโจทย์ต่อไปครับโจทย์ต่อไปเนี่ยครับคนที่ไม่ได้ชิมเนี่ย จะเป็นต้นแบบให้รถตู้วาดภาพให้
เอาแล้ว
ทีมงานครับ
นี่
พี่ซุปขออุปกรณ์ครับเชิญครับ รถตู้ครับเรามากลางเวทีกันครับ ท่านผู้การครับที่บ้านของรถตู้ครับไม่มีงบประมาณให้น้องซื้อสีมาวาดภาพเขาต้องหาสิ่งรอบตัวครับมาใช้เป็นอุปกรณ์ในการวาดภาพท่านคิดว่าน้องวาดภาพด้วยอะไรครับ
ถ่านฮะ
ถ่านที่ว่าคือ
ถ่านหุงข้าวเนี่ยฮะ
เราใช้ถ่านวาดภาพไหม
ใช่ครับไทย
ผมรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชาวกะเหรี่ยงเยอะแยะมากมายครับ
เพราะ
เพราะว่าผมชอบรับประทานน้ำพริกกะเหรี่ยงครับ
ขอบคุณมากครับทีมงานครับถ่านขึ้นมาเลยครับ พี่เคยกินถ่านไหม
ผมเคยแต่กินพริกกะเหรี่ยง
โอเคถ้าพี่กินถ่านพี่จะรู้มากขึ้นอีก
ผมว่าไม่น่าจะรู้เยอะ
รถตู้เชิญครับ
ครับผมครับ
รถตู้ครับตามกติกาครับพี่หอยไม่ได้ชิมเราวาดภาพให้พี่หอยหนึ่งภาพ
ได้ครับ
เชิญเลยครับ พี่ซุปไม่รบกวนนะไปยืนข้างพี่โตครับ ขั้นตอนแรกเหมือนน้องจะทุบครับทุบถ่านครับ ทุบถ่านเพื่อให้ได้ขนาดพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลังมือพอดีครับไม่ให้มันใหญ่เกินไปเล็กเกินไปครับ
ครับเชิญได้เลยครับวาดภาพพี่หอยนะครับ
ท่าไหนดีฮะ
คุณจะวาดเฉพาะหน้าหรือว่าวาดครึ่งตัวครับ
ว่าเฉพาะหน้าเลยครับ
เฉพาะหน้าครับพี่
ใช่
แม่ผมกะจะทำท่านี้ ไม่ควรใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเขานึกว่าท่าจีซูพี่
เอาหน้า โอ้ โอเคโอเค
โอ้วาดตาก่อนครับ วาดตาก่อน
ผมว่าถ้าจะเหมือนหรือไม่เหมือนอยู่ที่ตรงตาเนี่ยฮะหล่อไหมฮะ
<laughs> หรอครับ
ทำไมต้องหัวเราะก่อนตอบฮะ ส่วนใหญ่ที่ชอบวาดภาพนี้ชอบวาดภาพคน สัตว์สิ่งของอะไรเยอะสุดฮะ
ส่วนใหญ่จะวาดคนและก็วิถีชีวิตบนดอยครับ
โอ้แต่ว่าถ่านวาดเส้นได้คมเลยเนาะ
คิดว่าส่วนไหนจะวาดยากสุดฮะ
น่าจะเป็นดวงตาครับเพราะว่ามันสื่ออารมณ์ได้มากที่สุดครับ นี่
จมูกมาแล้วครับ ต่อไปคือปาก ส่วนริมฝีปากมาแล้วนะครับ ใช้นิ้วในการ ทำให้เกิดเส้นใช่ไหมครับความลึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือให้น้ำหนักกับตานะครับแล้วก็เพิ่มเส้นที่คิ้วครับ ใช้มือถูๆนิดนึงครับใช้นิ้วถู โอ้มีถุงใต้ตาด้วยครับพี่หอยครับ
คุณ หลายครั้งแล้วนะเนี่ยคนนี้
ไม่ใช่พี่ผมเห็นน้องเขาให้เส้น
อ๋อเหรอ
ผมบรรยายตามภาพ ปกติวาดภาพอย่างเงี้ยครับถ้ามีคนจ้างวาดเงี้ยเราคิดราคายังไงอะครับ
อ่ะที่เป็นฐานใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เป็นฐานนี่น่าจะ300-400ครับ
300-400 บาท
ใช่
พี่หอยรบกวนเตรียมสตังค์ด้วยนะครับ
คุณนี่
ครับ
คุณหาเงินด้วยวิธีนี้แล้วเดี๋ยวนี้ ไปเอาไร่เอานาเขาแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
เหมือนนะ
ซุป
เหมือนมากอ่ะ
ใช่เหมือน วิธีหน้าแววตาวิยิ้มอะไรเงี้ย
มันออกไปทางเจมส์จินะผมว่า ถนัดวาดสีน้ำถนัดวาด
อุปกรณ์อะไรที่รถตู้ถนัดสุดนะครับ
อะไรฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำมันครับจะวาดรูปสีน้ำมัน
มาแล้วครับ
ไม่เหมือนนะ
นี่เป็นการวาดแบบคร่าวๆยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากครับ
โอ้ย
ใช้นิ้วป้ายๆครับ
ให้ผมใส่เสื้อแมนยูฤดูกาลใหม่ได้ไหม
มีลายเซ็นครับนี่เซ็นว่าอะไรครับรถตู้
อันนี้ก็เป็นลายเซ็นของผมรถตู้เลยครับ
รถตู้ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้ยสวยเหมือนเหมือนครับเหมือนครับ
สวยงามมากเหมือนเป๊ะ เหมือนเดะเลย
เราแกะให้พี่หอยเลยดีไหมครับ
ได้ครับ
พี่หอยครับน้องวาดให้พี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนมาก
โอ้เป๊ะอ่ะ
ถ่ายภาพหน่อยถ่ายภาพหน่อย
อุ้ย สวยมาก
ภาพวาดพี่หอยโดยรถตู้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยเหมือนมากเหมือนมาก
ทีมงานครับเชิญครับ
เจ๋งอ่ะ
เหมือนเลยอ่ะพี่
ท่านผู้การครับภาพวาดไม่กี่นาทีเนี่ยได้ภาพประมาณนี้ครับรายการเราท้าทายรถตู้ให้วาดภาพแบบสุดฝีมือครับให้เวลากี่วันก็ได้ครับและน้องใช้เวลาวาดภาพนี้3 วัน หัวข้อในการวาดภาพเราให้โจทย์กว้างๆครับว่า บุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจและน้องสร้างสรรค์งานนี้ล่วงหน้าแล้วครับเชิญชมครับ ที่ไหนครับเนี่ยรถตู้
อันนี้ที่หอเลยครับที่เชียงใหม่เลยครับ
อ๋อ รถตู้อยู่กี่คน
อยู่หอคนเดียวครับ
ค่าเช่าแพงไหมเดือนหนึ่ง
2,000 กว่า
นี่เฟรมขนาดใหญ่นะครับเริ่มต้นคือเราลองพื้นก่อนเนาะ
ใช่ครับต้องทาสีรองพื้นก่อน
นี่สีอะคริลิกไหม
ใช่ครับสีอะคริลิก
แล้วก็ ร่างเส้นก่อนนะครับ เป็นภาพบุคคลครับ โอ้ใช้สีหลายสีเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ ผลงานสร้างสรรค์ชิ้นนี้ครับรถตู้วาดต่อเนื่องกัน3วันครับ และนี่คือผลงานสร้างสรรค์ของรถตู้ครับ ผลงานชิ้นนี้รถตู้ใช้เวลาในการสร้างสรรค์ทุ่มเท3วันเต็มๆครับ ผลงานชิ้นนี้ สร้างสรรค์ภายใต้หัวข้อ บุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจ และภาพก็คือภาพนี้ครับ
โอ้ เฮ้ย
โอ้โหสวยมากครับ ภาพของแบมแบมครับ
แบมแบม
โอ้
สีสวยมากเลยอ่ะ
ผมว่าถ้าแบมแบมเห็นนี่ผมบอกเลยว่า
โอ้นี่สวยมาก คือตั้งใจให้พื้นเป็นสีนี้เพื่อขับให้ภาพเด่นขึ้นนะ
ใช่ครับ
และนี่คือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะฝีมือของรถตู้ที่ใช้เวลาสร้างสรรค์ผลงานทั้งหมดถึง3วันครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมทำงานเสร็จแล้วครับผม
รายการให้โจทย์ว่าบุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจทำไมรถตู้เลือกวาดภาพแบมแบมครับ
คือ พี่แบมแบมคือเป็นคนไทยที่มีความฝันนะครับ ก็คืออยากเป็นนักร้องนะครับ แล้วก็ไปทำตามความฝันก็คือในต่างประเทศนะครับ
ครับ
อย่างพี่แบมแบมเนี่ย ในเรื่องของภาษาเขาก็ต้องไปปรับตัวในต่างแดน
ไม่ง่ายเลย
ต้องเจอวัฒนธรรมใหม่ๆใช่ไหมครับใช่ครับ
ไม่ง่ายเลย
ผมก็เหมือนกันครับผมอยู่ที่นู่นเนี่ยคือเป็นคนกะเหรี่ยงโดยแท้เลยครับพอผมลงมาข้างล่างมาตามหาความฝันผมก็ต้องมาเจอกับวัฒนธรรมใหม่ๆซึ่งผมต้องเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งพี่แบแบนเนี่ยครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วครับและผมกำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นครับและผมคิดว่าอีกไม่นานครับผมก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกันครับ
โอ้โห
โอ้ผมเข้าใจเขาเลยนะ
สุดยอดความฝัน
ผมเข้าใจในสิ่งที่รถตู้พูดเลยเพราะว่าวันนี้เราเห็นภาพความสำเร็จของแบมแบมว่าเขาสำเร็จแล้วก็ยิ่งใหญ่ระดับโลกแต่ว่ากว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยคือ เด็กที่อายุยังไม่ถึง15ครับต้องเดินทางไปใช้ชีวิตที่ต่างแดนนะครับแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักเรียนรู้ภาษา
ใช่ครับ
จนในที่สุดสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นศิลปินระดับโลกและแบมแบมก็คือแรงบันดาลใจของรถตู้
ใช่ครับ
รถตู้ตั้งใจทำอย่างไรกับภาพนี้ครับ
คือภาพนี้ผมตั้งใจนะครับถ้ามีโอกาสคืออยากจะมอบให้กับพี่แบมแบมครับผม
มอบให้พี่แบมแบม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ซุปจะคุยกับทีมงานเราจะพยายามทำตามความฝันของรถตู้หาทางส่งภาพนี้ให้กับพี่แบมแบมไอดอลของรถตู้ครับ
ขอบคุณครับ
เราจะพยายามอย่างเต็มที่ครับ ท่านผู้การครับเรื่องราวชีวิตของรถตู้ไม่ง่ายเลยเขาอยู่ในท้องที่ที่ห้อมล้อมด้วยธรรมชาตินะครับขณะเดียวกันก็ถูกตัดขาดจากสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีครับเขาต่อสู้กับทุกอย่างเพื่อพาตัวเองไปสู่เป้าหมายความฝันเขารักในศิลปะแล้วก็เรียนจนจบครับวันนี้เราได้รู้จักกับชีวิตของชายคนหนึ่งซึ่งสู้ชีวิตอย่างมากได้รู้จักกับรถตู้ทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
รถตู้ครับดีใจมากที่ได้เจอ
ครับ
รู้สึกว่า ได้รับถึงพลังดีๆตั้งแต่วินาทีที่รถตู้เดินออกมาเลย
ครับ
คนเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะเกิดที่ไหนเราจะเป็นยังไงเราจะโตมาแบบไหนแต่เราเลือกที่เราจะทำได้ว่าเราอยากจะไปที่ไหน ความฝันมันอาจจะดูไกลนะแต่ถ้าเราไม่มีความฝันชีวิตเราก็ไม่มีจุดมุ่งหมายเลยถ้ารถตู้ตอบตัวเองไม่ได้ว่าอยากจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อยากจะต้องเรียนครับ เราก็จะอยู่ในกรอบเดิมๆที่ทุกคนเขาวางว่าเราคงต้องทำอย่างนั้นแหละแต่พอเรามีความฝันปุ๊บถึงแม้จะถึงไม่ถึงไม่รู้แต่มันมีจุดมุ่งหมายและพี่ว่าเด็กๆหลายคนที่ดูอยู่ เขาจะได้มีแรงกล้าหาญเหมือนที่รถตู้ทำ อยากได้อะไรอยากทำอะไรมันต้องกล้าเดินออกมาจากกรอบและสู้และเอาจริงจังครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับรถตู้เก่งมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยรถตู้เขารู้ว่ามันยากลำบากแล้วก็ ก้าวข้ามอุปสรรคมามากมายแค่ไหนที่เขามีวันนี้ได้ส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาก็คือการมีศิลปะเป็นเพื่อนครับและวันนี้ครับเขาอยากส่งต่อความรู้ความสามารถนี้ครับอยากของงบประมาณไปซื้ออุปกรณ์สีเพื่อสอนศิลปะให้กับเด็กๆรุ่นหลังครับทั้งสองท่านครับ
เต็มไปด้วยความฝันขนาดนี้นะครับเราไม่ขัดความฝันคุณแน่นอนครับพวกเราสองคนให้ ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รถตู้ครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิต อุปสรรคต่างๆในชีวิตรวมทั้งการก้าวข้ามทุกเรื่องราวที่ยากๆจนพาตัวเองมาสู่จุดนี้ของรถตู้ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านทึ่งท่านชื่นชมในรถตู้มากนะครับ King Power เชื่อในพลังของคนไทยครับว่าถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยทุกสิ่งเป็นไปได้และรถตู้คือคนคนนั้นนะครับทาง King Power ขอมอบงบประมาณเพื่อเติมเต็มความฝันให้กับรถตู้นะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับขอบคุณครับ
รถตู้ครับวันนี้ทำความฝันได้สำเร็จรถตู้รู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
รู้สึกภูมิใจมากว่าไม่เคยนึกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับ ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของผมครับเพราะว่าผมมีความฝันที่อยากจะตอบแทนโอกาสต่างๆให้กับสังคมหรือว่า เด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นศิลปะหรือว่า ด้านอื่นๆนะครับที่ผมสามารถเติมเต็มได้ครับผมก็พร้อมที่จะเติมเต็มสิ่งนั้นให้กับเด็กๆบนดอยครับ
ขอบคุณรถตู้มากรถตู้ครับรถตู้เป็นคนคุณภาพรถตู้เป็นแบบอย่างแล้วก็ รถตู้เป็นพลังงานดีๆมากครับไม่ใช่แค่ของชาวกะเหรี่ยงนะครับเป็นของชาวไทยแล้วก็เป็นของชาวโลกครับขอบคุณมากในความฝันที่ยิ่งใหญ่ของรถตู้นะครับขอบคุณจริงๆที่มารายการในวันนี้นะครับอัจฉริยะเกินร้อยของเราหนุ่มน้อยชาวกะเหรี่ยงรถตู้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับรถตู้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เขามีความเป็นผู้ให้นะ เขามีความเป็นผู้ให้คือแบบเขารู้สึกว่าทุกวันนี้ที่เขามีได้เนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆแต่พอเขาได้แล้วเขาอยาก
ครับ
ให้เอาไป
คืนกลับให้กับน้องๆรุ่นหลัง
อืม
ผมว่าน่าสนใจมากแล้วเดี๋ยวอีกภารกิจหนึ่งที่เป็นความฝันของรถตู้เราจะทำอย่างเต็มที่จะหาทางส่งภาพนี้ให้กับแบมแบม
ครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ